ที่ผ่านมาเราเคยไปปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ ซึ่งปัญหาตรงนี้เราทราบดีว่ามีผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยเบาหวานความดันตรงนี้ค่อนข้างเยอะ พอดีของสปชเนี่ยมีโครงการตรงนี้เราก็เลยได้ทำสัญญากับสปสช.เพื่อเข้ามาดูแลอีกส่วนหนึ่งจากที่นะครับสาธารณสุขในพื้นที่เขาดูแลอยู่แล้วครับ งานบริการก็คือจะเป็นงานของงาน PP ก็คืองานส่งเสริมป้องกันโรค ส่วนการบริการเนี่ยเราก็เน้นไปที่การ เยี่ยมบ้านผู้ป่วย ก็คือเราไปตรวจเยี่ยมคนไข้เบาหวานความดันมะเร็ง คนไข้หลังผ่าตัดทำแผล หรือก็ใส่สายยาง เปลี่ยนสายอาหารนะครับ เราก็ไปเพิ่มเติมจากพื้นที่ที่เขายังเข้าไม่ถึงนะครับ
ส่วนใหญ่จะประมาณ 4-6 เคสนะคะต่อวันที่ไปได้ แต่ละคนใช้เวลาในการเยี่ยมนะคะ ก็จะประมาณ 30-40 นาที หรือบางคนก็อาจจะมากกว่านั้น แล้วแต่ว่าเราจะลงไปช่วยเหลือเขาในเรื่องอะไร อย่างคนไข้ติดเตียง อย่างเช่นต้องดูดเสมหะ ให้อาหารทางสายยาง ต้องทำแผลอย่างเงี้ยพลิกตะแคง เช็ดตัวให้อะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเคสที่ใช้เวลาในการดูแลนานๆอย่างนี้ วันนั้นจะต้องออกแค่ประมาณ 4 คนหรือว่า 2 คนประมาณนี้ค่ะ
ธรรมดาปกติแกจะเข้าไปในบ้านเลยนั้นน่ะไปถึงในบ้านเดือนหนึ่งแกก็จะไปดูครั้งหนึ่งอะไรหนึ่งอย่างเงี้ยเรียกว่าบริการดีอ่ะว่างั้นเถอะคือชอบมาหาแกแล้วแกแนะนำดีคือเราถ้าเราไปที่อื่นน่ะจะไปอย่างโรงพยาบาลนี่ก็โอ้โหลำบากมากเลยคนเดียวก็ไปไม่ได้ใช่ไหมอย่างนี้เรามาคนเดียวเราบ้านอยู่อเมริกาเราขับมอเตอร์ไซค์มาได้ถ้าไปคลินิกก็เสียทีหนึ่งก็700-800เราก็ดีใจใช่ไหมเนาะไม่เสียตังค์อะเนาะเราไม่ค่อยมีอะเรียกว่าดีมากเลยอะอยากให้เป็นโครงการแบบเนี้ยไปนานๆเลย <laughs>
หนึ่งคือประชาชนได้รับโอกาสได้เข้าถึงการให้บริการของเจ้าหน้าที่มากขึ้นนั้นชาวบ้านกลุ่มที่เข้าไม่ถึงเนี่ยเราก็เข้าไป support นั้นเราจะประสานกับรพสตในจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดในพื้นที่ที่มีว่าเคสไหนที่คลินิกของเราเข้าชาวบ้านก็จะเพิ่มการเข้าถึงได้มากขึ้น
เขาก็จะเหมือนกับดีใจนะคะที่ทางมีคลินิกครอบครัวอบอุ่นนะคะ ลงไปดูแลบางคนถึงกับพูดว่าบ้านเรามีแล้วหรอแบบคลินิกมาดูแลประชาชนขนาดนี้เหมือนเขามีความรู้สึกว่าอบอุ่นมันไม่โดนทอดทิ้ง